สวัสดีนะครับ สวัสดีนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นะวันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ ออกมาเดินเล่นที่คลองประเวศบุรีรมย์ นะเข้ามาทางอ่อนนุช43 นะครับ เดินเลาะๆตามบ้านดูนะวันนี้ก็ เดี๋ยวไปดูกันจะมีผลงาน มากน้อยแค่ไหนนะครับ นะเวลามีไม่มากก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลย จะมีผลงานหรือเปล่าบายวันนี้ก็เล่นเป็นTexasRig นะครับ นะเดี๋ยวหยอดยกๆตามร่องบ้าน ตามขอบสะพานดูนะ จะมีตัวกัดเราหรือเปล่า วันนี้น้ำลงนะครับ น้ำลงเยอะมาก เห็นดินเลยนะเนี่ยน้ำเห็นเหยื่อเลยนะ น้ำเยอะน้ำลงเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะจะมีตัวกัดหรือเปล่า กัดแล้ว วิ่งนะครับ ไม่อยู่นะตัวเล็กนะครับเห็นแล้วนะคาบเหยื่อไปเลย ตัวไม่โตนะครับ หาจังหวะวัดไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองซ้ำๆดู เผื่อมีตัวกัดอีก นะตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่าข้างในเผื่อมีกัดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน น้ำลงเยอะเกินว่ะจอย โดนแล้ว ไซส์บึ้มเลยนะตัวนี้ ไม่รู้เปิดกล้องเปล่า ไซส์เกือบโลอยู่นะครับ โหเปิดกล้องอยู่ด้วยนะ นะโหดูตัวนะครับ ตัวเบ้งเลย นี่ มาแล้ว หยอดเข้าไปใต้บ้านนะไม้เดียวเลยนะครับ น่าจะโลได้นะอ้วนบักเลยนะดูหลังนะ นี่นะครับ ไปก่อนเลยครับ
โอ้ดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่
โอ
ดูตัว้
ช่อนใหญ่ตรงนี้เหรอ
ครับผม
โอ้โห
สุดยอดนะครับตัวบึ้มเลย
หมันเลย
อ่ะยังไงก็เดี๋ยวขอเก็บภาพนะครับเก็บปลาก่อน
หมัน
กัดแล้วจอย กัดแล้วจอย เห็นแล้วเห็นรอยอยู่ ฮะมาอีกตัวแล้วนะครับ <laughs> ไม้เดียวเลย ตัวที่สอง เนี่ย ดูไซส์นะ
ประมาณครึ่งโลได้
ไซส์นี้ครึ่งโลได้นะครับ โหนี่ ไม้เดียวนะหยอดไป เรียบร้อย เกือบอดแดก <laughs> นี่นะ สุดยอดนะครับ น้ำลงอย่างนี้TexasRig ได้เรื่องเลยนะ หยอดไว้ไม้เดียวโดนเลย ยังไงก็ขอเก็บภาพก่อนนะครับ เข้ามา กลับแล้วนะ ดูตัวนะครับ ตัวกระเปียกเดียวเอง นี่นะ ตัวที่สาม ใหญ่ก็เหยื่อหน่อยเดียวนะครับ สุดยอด แล้วก็ปลดปล่อยไปเลยดีกว่านะตัวนี้ไม่น่าถ่ายรูปนะครับ มันเล็กเกินไป มาแล้วตัวที่สาม ตัวที่สาม เดี๋ยวก็ปล่อยไปนะครับตัวนี้ไม่สาหัสนะ ไปแล้ว นะเดี๋ยวเราก็ เดินหากันต่อ นะดูปะยางยัง ใช้ได้นะครับสภาพยังโอเคอยู่เลยนะ เดี๋ยวลองเดิน หยอดหากันต่อ นะครับ
โอ้โหหางโบกตรงนี้ถ้ามีตัวนี้แมง
ข้างในมีคนตกอยู่ เอาไงไปวะ
เดี๋ยวตีเข้าหลุมตรงนั้นเลย
รูนี้น่าสนใจเว้ย ทำเหยื่อให้ดีก่อนครับ ปิดชิงเข้าไป มีตัวหรือเปล่า สักทีสองทีนะครับ สายไฟนะ หาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมก่อน กัดแล้วนะ โดน โจ้ยโดนแล้วอ่ะ ไม่รู้มันคุดเปล่า กระป๋ากัดในละวัดไม่รู้มันคุดหรือเปล่า ติดปลาด้วย ไม่รู้อยู่เปล่าไม่รู้มันคุดหรือเปล่า อยู่ ติดอะไรวะ เดี๋ยว ปลาก็อยู่นะครับ เฮ้ยติดอีก ขาดจนได้ เห็นได้นะครับ งัดจนขาดเลยนะ โอ้ ขาด ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ ต่อช็อคหาใหม่ โอ้โหปลาก็อยู่ เสือกติดอะไรไม่รู้ติดปูนบ้าไม่รู้ โอ้เสียดาย กัดแล้วนะครับ คาย อย่าติดนะ โอ้โห วัดหลุดตั้งงั้นน่ะ หลุดซะงั้น
ปลาตัวใหญ่แม่งแดกนิ่งมากเลยแดกติ๊กเบาๆอย่างเงี้ย
จะได้นะ
กี้มึงโยนมาตรงไหนพี่กัน
ตรงนี้
เหี้ย
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะ มีเวลาไม่มากนะครับ นะ ก็ได้ปลาไปทั้งหมด3ตัวนะวัดหลุดไปตัวหนึ่งวัดขาด นะ ติดขาดไปตัวหนึ่งนะกัด5ทีวันนี้ ตามมา3แต้มนะครับ นะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะจะไปลุยที่ไหนกันต่อติดตามไว้นะครับนะเดี๋ยวไปดูกันใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ